สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ช่อง SIDBED Story นะครับ ตอนนี้เราอยู่ในช่วงรีวิวของนะครับ วันนี้ก็มีของใหม่เข้านะครับ ซึ่งตัวผมเนี่ยรอมา สอง ปีละกว่าจะได้สภาพนี้นะครับ มันหาไม่ได้ง่ายเลยนะครับผม ก็คือมอนล่านั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นมือสองญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งผมก็ได้มาจากน้าท่านหนึ่งนะครับ น้าแกก็แบ่งปันมาให้ โดยที่ผมเช็คแล้วว่าคันโคตรสวยนะครับ แทบจะไม่มีอะไรไม่มีร่องมีรอยอะไรเลยนะครับผม แล้วก็ได้อุปกรณ์มาครบนะครับ อีกอย่างหนึ่งป้ายห้อยนะครับ ป้ายห้อยเลยนะครับผม อ่า คันก็ใช้แล้วนะ คันถ้าใช้แล้ว แต่คือนี่ป้ายห้อยอยู่อย่างนี้นะ ว้าเป็นไง สุดยอดปะล่ะ นี่ฮะ คันสวยมากๆนะครับผม โอเค เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันบ้างนะครับ อันนี้ความชอบส่วนตัวนะครับ ก็คือเป็นไมโครไกด์เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ สวยแค่ไหนนะ โอ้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  ว้าว อันนี้ครับ นี่ครับ นี่ ผมว่านาๆหลายๆท่านก็คงรู้จักนะครับ ยี่ห้อมอนล่านะครับ มีขายบ้านเราอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ เมื่อหลายปีมาแล้ว เข้ามาทีไรก็หมด เข้ามาทีไรก็หมดนะครับ เพราะว่าด้วย sense คันนะครับ แล้วก็ blank แล้วก็ไกด์นะครับ ทุกอย่างเขาแบบ perfect ทั้งหมดเลยนะครับผม ตอนนี้ผมใช้แล้วผมชอบมาก ผมใช้เมื่อประมาณสัก เจ็ดปีละ เพิ่งมาได้ใช้เนี่ย เนี่ยได้แบบโคตรสมบูรณ์ คันสมบูรณ์มากๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ดู เริ่มจากคันไอตัวคันก่อนนะไอตัวด้ามคัน สังเกตว่า คันในราคาคันในอายุมันอะอายุมันประมาณเนี้ย ดูสิ ดู อ่า ดูก๊อกนะครับ ไม่แตกไม่ผุไม่ขาดนะครับ เนี่ยดูดิ ครับไม่มีรอยนะครับผม ดูแป้น สวยเฉียบเลยครับผม สวยเฉียบมากนะเนี่ยไม่มีโลโก้ที่แบบลบไม่มีอะไรเลยนะครับผมเนี่ย นะ นะปาล์ม ยังอยู่เลยนะครับ คือโอ้โห เกือบผมพลาดแล้วนะเนี่ยผมนัดรับที่อ่างทองนะเนี่ยผมไปเอาที่อ่างทองนะครับ อืม ไม่รู้ว่าน้าแกรักษาของได้ยังไงขนาดนี้นะ อันนี้เป็นการเป็นคันที่ประมูลมาจากญี่ปุ่นนะครับน้าเขาบอก แต่ทีนี้แกก็มาดูแลต่อเนาะ โอ้โห ดูไกลดิ ไอ้ไม่ใช่ ดูอ่ารีซิต คือไม่มีร่องมีรอยอะไรเลยนะครับผม ดูดิ อืม สวยมากครับ ตัวแบงค์ไม่มีแผลนะครับ ดูโลโก้ก็ยังอยู่นะครับ เห็นไหม เนี่ย ไอ้สติกเกอร์อะไรที่แบบว่ามันติดมากับคันก็ยังอยู่ทั้งหมดนะครับ ครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูสเปคกันนะครับ นี้จะเป็น แปดสิบหก นะครับ อันนี้เวทเหยื่อหรือเปล่าวะ อันนี้ก็ไม่รู้นะ ถ้าเอาเอาเอาเป็นว่าผมไม่รู้กันแล้วกัน อันนี้น่าจะเป็นเวทเหยื่อหรือเปล่า ครับนะนะนะท่านไหนรู้ก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม อ่า ที่สำคัญนะ ไอตัวที่แบบผมสะดุดตาในสมัยก่อนที่แบบเคยใช้เนี่ย ตัวเนี้ยมันหันปกติมันจะหันไปทางแบบว่าทางปลายคันใช่ไหมเนี่ยทางฝั่งเนี้ย แต่ทีเนี้ยอันเนี้ยมันหันมาทางรีซิต อันนี้บอกตรงผมไม่รู้นะว่ามันเขาทำเพื่ออะไรนะ เนี่ยเขาทำเพื่ออะไรนะ ให้ดู เนี่ยมันหันคนละด้านกันเนี่ย ผมเห็นเป็นทุกคันเลยนะ เออ นานาท่านไหนที่มีความรู้ก็ช่วยบอกทีนะครับผม เนี่ยดูครับ คันไม่มีรอยเลยนะครับผม กว่าจะได้นะครับ สองปีนะครับ ผมรอมาเนี่ยนะครับ ก็มาเจอนะเขาใจดีเขาปล่อยให้นะครับ โอ้สุดยอดครับผม นี่ตัวนี้อยากจะบอกว่าได้เฉลยมาแล้วนะครับ คือผมไปไปเอาที่อ่างทองใช่ไหม แล้วผมก็เอาลอกไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขึ้นให้ดู ได้ปลาช่อนมาครับ ตัวหนึ่งก็ตัวประมาณแปดขีดนะ เออ ตอนที่ผม อ่า ผมที่ผมตกใช่ป่ะ มันก็จะมี อ่า เหยื่อยาง เหยื่อก็จะประมาณสัก สักสี่กรัมครึ่ง สี่จุดห้ากรัมอะไรประมาณนี้นะครับ โอ้โห แบบ โอ้โห ตีแบบสบายมากอะเด้งดีอะเด้งดี เด้งดึงๆเลย ไม่ผิดหวังที่รอมาตั้งสองปีนะครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าใครสนใจนะ ใครสนใจนะครับผม ก็เดี๋ยวรอไปก่อน <laughs> ให้ผมได้เล่นก่อนนะ ผมคือบางทีอาจจะไม่ขายเลยนะครับ คันนี้คือหายากมากๆนะครับ ไม่ใช่แบบว่ามอลล่าปาล์มเนี่ยมันหายากนะ แต่คือสิ่งที่หายากก็คือสภาพเนี่ยหาโคตรยากเลยนะครับ หาสภาพนี้โคตรยากบอกเลย ถ้านานาท่านไหนหาได้เนี่ยก็ลองลองดูนะครับผม ถ้าไม่ชอบจริงผมไม่เอาไปไปเอาจนอ่างทองอ่ะ จากกรุงเทพไปเอาอ่างทองร้อยกว่าโลครับ ตอนนี้ สุดยอดครับ ส่วนซองคันเนี่ยก็จะมีป้ายอย่างนี้เลยนะครับผม แล้วส่วนมากบาง บางที่ที่เขาขายอะไรเงี้ย ที่เขาขายแบบว่า มือสองจากญี่ปุ่นอะไม่มีซองนะ แต่เนี้ย ไอตัวเพจมันก็ยังเหลืออยู่เลยครับ เนี่ยตรงรุ่นเลยนะครับ ตรงรุ่นเลยซองของเขาเลยนะครับผม เนี่ย ได้ไปเก็บสะสมนี่สุดยอดเลยนะครับ เออมันแบบโอ้โห กว่าจะได้เนาะ สองปีนะครับ โอ้โหสุดยอดอะตอนแรกผมเดินทางไปใช่ไหมแล้วผมอยากจะบอกว่าผมไม่ได้เอารถยนต์ไปด้วยนะครับ ผมเอามอเตอร์ไซค์ไปนะครับ เวฟร้อยสิบนะร้อยประมาณร้อยสิบกิโลนะ ตรงที่น้าแกปักหมุดให้นะครับ เออ ไม่เป็นไรเว้ย เราเคยขับมอมอไซค์เวฟกลับบ้านนะสามร้อยกิโลอะเอาแค่นี้มันจะเป็นไรไปวะ ก็เลยแบบ อ๋อแม่งไปก็ไปวะ ทีนี้ไป ขับรถประมาณสองชั่วโมงครับก็ขี่ไปเรื่อยๆสี่สิบ หกสิบอะไรอย่างงี้นะโหมันคุ้มจริงๆพอไปถึงตอนแรกนะแกแบบว่าไม่รับโทรศัพท์โอ้โหผมใจหายเลยผมคิดว่าเฮ้ยแกไม่ปล่อยแล้วแน่นอนว่ะ ทีนี้ผมก็ถามเจ้าของร้านว่าน้ารู้จักเขาหรือเปล่าเขาก็บอกว่ารู้จักรู้จักเขาอาจจะทำอะไรอยู่เขาทำงานอยู่หรือเปล่าแกที่แกไม่ได้รับอะไรอย่างนี้ผมก็เลยรอแป๊บหนึ่งนะครับเพราะว่าผมไกลๆไง ถ้าไม่ได้ของกลับมานี่คือแบบว่าหูแม่งเสียเซลล์มากอะ แต่สุดท้ายน้าแกก็รับครับ พอน้าแกรับแกบอกโอ้ขอโทษทีครับนะผมทำงานบ้านอยู่เลี้ยงลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าวันนี้วันหยุดแกอะไรอย่างเงี้ยนะก็เลยแบบว่า เออโอเค ใจชื้นขึ้นมาเลยอ่ะยังไงเราก็ได้อยู่แล้ววันนี้แกก็ขี่รถมาหาครับผม ขี่รถมาหาที่ร้าน พอขับรถมาหาที่ร้านนี่ผมดีใจเลย ผมเห็นแกแบกคันมานี่ผมดีใจเลยนะ พอมาดูคันเราโหยิ่งชอบใหญ่เลยแต่ขอบคุณจริงๆครับขอบคุณนะ ที่เคแกแบบแบ่งปันให้มาใช้นะครับผม ก็อาจจะแบบมีการสืบทอดต่อไปหรือแบบว่า เมื่อไหนที่เบื่อแล้วหรือแบบว่าหาคันที่ดีกว่านี้แล้ว มาทดแทน ก็ถึงจะขายนะครับผม ผมก็ไม่ได้แบบว่าซื้อมาแล้วก็ขายไปเร็วขนาดนั้นนะแบบว่าซื้อมาเล่นด้วยโอเคครับฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับกับช่อง SIDBED Story ด้วยนะครับเดี๋ยวผมก็จะทำขึ้นมาเรื่อยๆนะครับคลิปอะ แต่ที่ผ่านมาที่แบบว่าผมไม่ได้ลงคลิปที่ สองสาม สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยก็คือ อ่ากล้องผมแบบพังนะมันตกน้ำนะครับตกน้ำโดยที่แบบว่าเปิดฝา แบตอยู่นะครับ พอไปซ่อมแล้วเขาบอกว่าซ่อมมันไม่คุ้มครับเขาบอกว่าเออแบบขายเป็นซากแล้วซื้อใหม่ดีกว่าเราช่วงนี้ยังไม่มีตังค์นะครับ ก็เลย ไม่ได้ไปถ่ายตอนที่ไปตกปลานะครับช่วงนี้ผมไปตกปลาบ่อยนะช่วงวันอาทิตย์เนี่ยผมก็คือหยุดไปตกปลาเลยแต่แบบไม่มีกล้องนะเสียดายอยู่ ต่อไปก็คงเอาโทรศัพท์ถ่ายนะครับ ก็ฝากนานาติดตามด้วยนะครับตอนนี้สามร้อยกว่าแล้วนะครับโอ้โหขอบคุณนานาใจดีทุกคนนะครับที่แบบว่าเข้ามาดูเข้ามา คอมเมนต์นะครับผมโคตรโคตรดีใจเลยดีใจจริงๆนะครับไม่คิดนะว่ามันจะมาแบบคนมาติดตามผมต้องสามร้อยอะไรเงี้ยคือแบบทำแบบ ทำเอาไว้ดูตัวเอง แต่คนมาดูแล้วก็ ก็ดีใจครับผมโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ